ครับ ก็ที่ลงคลิปวันนี้นะฮะก็ไม่มีอะไรมากแค่ผมเจอปัญหาตรงนี้ก่อนนะครับแค่เราขับ รถยี่ห้อของเราเนี่ยที่เราใช้อยู่คือเชฟ ตัวนี้นะฮะ เราใช้อยู่แล้วเราเจอปัญหา ผมเจอปัญหาก่อนผมก็อยาก เอาความรู้เล็กๆตรงนี้นะครับเผื่อพี่ๆบางคนที่เจอแล้วยังหา แก้ปัญหาตรงนี้ไม่เจอของผมคือแบตขั้วแบตหลวม เวลาเราขึ้นขับเขาจะบอกเราตลอดว่า ไอ้ กระจกขึ้นลง บอกให้เราเอากระจกขึ้นลงเขาแจ้งที่หน้าจอนะฮะแล้วเราก็เอากระจกขึ้นลงก็แปลกๆเอ๊ะทำไมมันเกิดจนเรามาเจอสาเหตุเหมือนแบตมันหลวมเสร็จกระจกระบบไฟฟ้าของเขาอะเลยล็อกกระจกเราไว้ ผมเช็คฟิวส์เช็คอะไรก็ไม่ได้ขาดนะฮะ จนเรามาเจอสาเหตุว่าขั้วแบตหลวมทีนี้ เราประกอบอะไรเรียบร้อยแล้วก็ ตอนนี้คือเรียบร้อยฮะทุกอย่างผมไปไล่ดูที่คู่มืออะไรเรียบร้อยแล้วคู่มือก็แจ้งว่า อย่างที่เห็นนะครับว่าคู่มือแจ้งว่าจะล็อก กระจกจะล็อกอัตโนมัติของมันเองไม่สามารถเอาขึ้นลงได้ตอนนี้เราแก้ปัญหาได้แล้วก็อาจจะเป็น วิทยาทานเล็กๆนะครับที่แบ่งปันความรู้พี่ๆครับ ทุกอย่างปกติแล้วครับ ขอบคุณพี่ๆครับขอบคุณกับ การติดตามของผมเนี่ยขอบคุณครับ แล้วเราก็มา ลืมนะครับว่าอันนี้นิดนึง ตอนนี้ก็คือทุกอย่างปกติแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูว่ารีโมทกับ ใช้กับรถว่ากระจกจะขึ้นลงปกติไหม ดูนะอันนี้ผมเปิดกระจกทิ้งไว้นะฮะแล้วก็กดล็อก เราไม่ได้ปิดกระจกนะฮะเขาจะขึ้นเองโดยอัตโนมัติ ก็ถือว่า ทีนี้ผมล็อกนะฮะเดี๋ยวปลดล็อก ให้เรากดกุญแจรีโมทแช่ไว้นิดนึง
ไว้เหมือนเงินเดือน
ขึ้นลงเองโดยอัตโนมัติครับ โอเคถือว่า เรียบร้อยแล้วครับขอบคุณครับ